สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กันในช่องการจัดจีจีเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมก็จะไปพิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำขอนแก่น ไม่สิหนองคาย อืม ไปกัน ตอนนี้ก็จะเข้ามาข้างใน โอ้ โห มีห้อง ทางเข้า เฮ้ย ปลา เข้ามาอันข้างหน้าก่อนเลย ปลาหมอทะเล ปลากระมงตาโต อ๋อ ไอเนี่ยปลาอะไรเนี่ย นี่เป็นปลาหมอทะเล หรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ มันปลากระมงตาโต เฮ้ยใหญ่มาก นี่เหรอปลาหมอทะเล โอ้โห น่าเกลียด ขนาดประมาณหนึ่งเมตรได้ ฮัลโหล ปลาสลิดหินบ้างเขียวเหลือง โอ้ นี่ก็ดูเหมือนปลาธรรมดา จับกินเลย โอ้ ประมาณนี้ ปลาสินสมุทรจักรพรรดิ อ้าวมีแค่ตัวเดียวเอง ปลาเบบี้แทง อืมต่อไป ปลาข้างตะเภา อืม ประมาณนี้ มีสามตัว ปลากระรอกแดง มันดูเหมือนกระรอกตรงไหนเนี่ย ต่อไปอุ้ยอะไรเนี่ย มัว ปลาโนรีครีบยาว ฮัลโหล แล้วก็มีปลาอีกตัวหนึ่งอ่ะทำไมในปากมันสีแดง ปลาตัวนี้ออกมาในเรื่องนีโม่ด้วย ปลาสลิดทะเลเหลือง หายอยู่ไหน ไม่มี โอเคตอบ ปลาเสือพ่นน้ำ พ่นน้ำเหรอ โอ้มืด อืม ประมาณนี้ เฮ้ยปลาปักเป้า ปลาปักเป้า เออตัวมันขนาดเล็กมาก ที่มันสามารถพองให้มันตัวใหญ่ได้มั้ง โอ้ ตรงนี้นี่อยู่เต็มเลย อะไรนะขี้มันเหรอ น่าจะใช่ ต่อไป ปลาฟิงเกอร์ปลานิ้วเหรอ เฮ้ยทำไมนี่อะไรเนี่ย ปลาการ์ตูนส้มเขา ฮัลโหลนีโม่ ฮัลโหล ฮัลโหลนีโม่ เอ่อส่วนอันนี้ ปลากุ้งมังกรเจ็ดสี หรือกุ้งมังกรหัวเขียว โอ้นี่ไง กุ้งมังกรเจ็ดสี ปลาค้างคาว ตัวเดียวเอง ปลาฉลามขบ ปลาฉลามขบ ไม่อยู่ ปลากระพงแดงป่าชายเลน มันเป็นแบบนี้ ไม่เห็นอยู่เลย โอ้โห ส่วนเอ่อปลาฉลามฟันคมเนี่ย บ่อชำรุด อ๋อเจอละ แม่ไง น่ารัก ต่อไป ปลากราย ตัวใหญ่ ไซส์ประมาณเจ็ดสิบห้าเซน โอ้โห ปลาสะดือ อันนี้ประมาณหนึ่งเมตรเลย โคตรใหญ่ ปลาดองลาย ไหนอ่ะอ๋อ นี่ ปลากระโห้ โอ้ น่าเกลียด น้ำตาจะหลุดออกมา ปลายี่สุก ฮัลโหล ปลาบ้าฮะ ปลาบ้า ปลาบ้า มันดูบ้าตรงไหน มันก็เป็นปลาปกติ ไปว่าเขาบ้าอีกโอ้ ใครตั้งชื่อมันเนี่ย ปลาเวียนปลาเวียนเทียน หางก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ ปลาพวงขมพู หาย อยู่ไหน โอ้นี่ไง ฮัลโหล ลาย ประตูหนาลาย ไหนอะอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นอยู่เลย เฮ้ยนี่เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันนอนอยู่ตรงนี้ ปลาตะโกก ก็ประมาณนี้ อืม มันปลาธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง เออตรงนี้ปลากระทิงไฟ อืม ไม่เกลียด อ้า ไอตัวนี้ ปลากดเหลืองอ้า อะไรเนี่ย เต็มเลย ปลากดแก้ว อืมไม่มีปรากฏการณ์เหรอ จะไปปรากฏการณ์ใช่ไหม อ๋อปลากดดำ อ้า ยิ่งน่าเกลียดเข้าไปใหญ่ นี่ก็ปลากดขาวเหรอ อ๋อไม่ใช่ ปลาขาวดำ น่าเกลียด ปลาขาวขาว ฮัลโหล ทำไมบ่อมันลายอย่างนี้วะเนี่ย ปลาชะโอน หาย อ๋อนั่นไง ตายตรงเนี้ย นี่มองไม่เห็นหรอก มันไม่ชัด ปลาน้ำเงิน มันสีน้ำเงินเหรอ อ๋อมันออกน้ำเงินน้ำเงิน บริเวณเอ่อ จบแล้วเหรอ แค่นี้เอง แล้วมีปลาอะไรเนี่ย ปลาโลน่าเหรอ มาก เฮ้ยแล้วก็ตัวนั้นโคตรใหญ่ ใหญ่มากโคตรใหญ่ เฮ้ย เขาไปจับมาจากไหนวะ โคตรใหญ่ เฮ้ย ใหญ่เกิน แล้วก็นี่คือ ซากปลาตาย น่าเกลียด ปลาดุกหนามไนเจอร์ มีเต่าด้วย เต่ามาไง เฮ้ย นั่นน่ะปลากระเบน ปลากระเบน ปลากระเบนแล้วก็นั่นก็เต่า ปลากระเบนโมโตโร่อ้าเสียบ อ้าภาพมันสว่างเกินปลากระเบนโมโตโร่ ต่อไป อ่ะ ปลา ตะพัดทอง ปลาตะพัดทอง รอ ต่อไป ก็คงจะเป็น ปลา อ๋อมองไม่เห็น ปลาชะโด ในภาพมันเป็นแบบ ในภาพมันเป็นแบบนี้แต่ว่า ไอ้นี่ วับเฮ้ย อ๋อ อันนี้เคยเลี้ยง เคยเลี้ยงมันไว้ นู่นปลากา หรือไม่ก็อลิเกเตอร์กานั่นแหละ ไปต่อไป นี่คือปลาโรวาน่ามันปลาที่ค่อนข้างแพงเขาไม่นิยมเอามากิน โกลเด้นอโรวาน่า อืม มันคือสาเหตุหน้ามันละเราจะมาให้ดู ดูนะสามสองหนึ่ง ฮู้ โครงกระดูกปลาบึก ปลาบึก นี่เหรอ เฮ้ยใหญ่ ใหญ่มาก ว้าว นี่ก็เป็นเหงือกปลา เหงือก เหงือกทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย นี่เหรอเหงือก โครงกระดูกปลาบึก ปลาบึกปลาบึกเหงือกปลาบึก เผือก
ช่วงนี้ตัวมีแรดเยอะ
แรด แรด แรดเผือกนี่ปลาช่อนงูเห่า ไอตัวนั้น มันจะตายหัวมันจิ้มพื้นเลย แล้วตัวที่ไม่ตายก็อยู่ตรงนั้นน่ะ ใช่ปลาช่อนงูเห่า ต่อไป แล้วมาดูมาดูปลาอยู่ดีๆเจอพญานาค แล้วก็พ่นน้ำออกมา แล้วอันนี้คือ อะไร อันนี้คืออะไร ผมก็ไม่ค่อยรู้นะ
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย